สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ K2Gamer Channel นะครับ Channel ที่จะเก็บโมเมนต์การเล่นเกมของผมเอาไว้นะครับและเชิญทุกคนครับเข้ามาสนุกกับเกมด้วยกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับ board game ที่เรียกว่า Mister Jack the Pocket นะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับผมสามารถเล่นได้ สอง คนนะครับ ใช้เวลาโดยประมาณ สิบห้า นาทีครับ แล้วก็เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุ สิบสี่ ขวบขึ้นไปเหมือนอย่างผมครับผมแม่สมองชัดๆ โอเคครับ แต่เกมนี้รับรองถึงจะกล่องจะเล็กเนี่ย แต่ความมันนี่เต็มกล่องคับแก้วเลยทีเดียวครับ เอาละครับ มาดู component ต่างๆกันดีกว่านะครับ ว่าเกมนี้เนี่ยมี component ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ประกอบไปด้วยแผนที่ เก้า แผ่นนะครับ ซึ่งเป็นแผนที่ tile เก้า แผ่น ตัวแต่ละแผนที่เนี่ยจะมีหน้าผู้ต้องสงสัย หนึ่ง คนนะครับ หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง แผ่นนะครับ ฉะนั้นก็แผ่นนี้ไม่ซ้ำกันนะ ไม่ซ้ำกันอ่าซึ่งด้านหน้าเนี่ย จะเรียกว่าด้านหน้าหรือด้านหลังดีวะเอาว่าด้านหนึ่งเนี่ยละกันด้านหน้าเนี่ยนะครับจะเห็นเป็นรูปผู้ต้องสงสัยนะครับ แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยครับจะไม่เห็นอะไรนะครับผมน่าจะเห็นเป็นตัวโล่งๆเป็นพื้นที่เฉยๆนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยแหละครับทั้ง เก้า แผ่นเลยเนี่ยครับมี เก้า คนนะครับ แน่นอนครับผู้ต้องสงสัย เก้า คนเนี่ยก็คือจะมีการ์ดผู้ต้องสงสัยอีก เก้า ใบนะครับ นี่เป็นอย่างนี้โอเคครับ เรามาเห็นของแวบๆกันแล้วทีนี้เรามาพูดถึงเรื่อง ธีมเกมก่อนดีกว่าก่อนที่จะมาลงเรื่อง component กันอีกทีนะครับ ก่อนอื่นนะครับธีมเกมก็คือ Mister Jack the Pocket เนี่ยนะครับผมจะเป็นว่าด้วยเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่งเชอร์ล็อกโฮมของเรานะครับพระเอกของเราพร้อมกับวัตสันและเจ้าหมาน้อยโทบี้หมาปักโทบี้นะครับผมก็เริ่มตามหาไล่ล่ามิสเตอร์แจ็ค the Ripper หรือว่าฆาตกรต่อเนื่องนั่นเองนะครับก็เรียกว่าถึงมาจุด peak ของเกมเลยจุด peak ของเรื่องเนี่ยก็คือว่าเราไล่หากันเลยนะกันนะครับ ก็คือโฮมนะครับพยายามไล่หามิสเตอร์แจ็คเดอะริปเปอร์และอีกฝั่งหนึ่งเล่น สอง คนถูกไหมครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะรับบทเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์มีหน้าที่ที่จะหนีถ่วงเวลาทำยังไงก็ได้ไม่ให้ อ่าโฮมนะครับจับเราได้นั่นเองครับผมเอาละครับพอรู้ถึงธีมเกมเราก็เริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่า component ต่างๆเหล่านี้เป็นอะไรนะครับผมมางั้นเรามาเริ่มที่ component ตอนแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คือ หนึ่ง การ์ด tile แผนที่นะครับซึ่งการ์ด tile ตรงนี้เนี่ยจะแบ่งเป็น สอง ฝั่งนะครับเป็นฝั่งด้านหน้าที่เป็นรูปคนและฝั่งด้านหลังที่เป็นแผนที่โล่งนะครับซึ่งทั้ง เก้า ใบเนี่ยจะเป็นผู้ต้องหา หนึ่งรายนะครับไม่ซ้ำกันเลยนะครับทั้ง เก้า อันนะครับผมนี่อย่างนี้เลยครับผมเก้าแบบเก้าแผ่นเก้าลายด้วยกันเลยนะครับเป็นอย่างนี้ครับผมและอันที่สองนะครับก็คือการ์ดผู้ต้องสงสัยนะครับทั้ง เก้า ใบนะครับซึ่งแน่นอนครับการ์ดพวกนั้นเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะครับหมายความว่าในหนึ่ง turn เนี่ยถ้าสมมุติผมจับตัวนี้ออกมาเนี่ยก็หมายความว่าตัวนี้เป็นตัวร้ายและที่เหลือก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรคนบริสุทธิ์ innocent ไม่รู้อิโนอิเน่หรืออยู่ๆก็โดนโบยมาเป็นผู้ต้องสงสัยอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่า แล้วก็สามนะครับ component ชิ้นต่อไปก็คือตัว timer เวลานะครับ สรุปมันจะมี แปด เหรียญนะครับ ซึ่งมันจะสลับกันครับ โดยจะเริ่มจากแว่นขยายก่อนนะครับ แล้วก็เป็นมีดนะครับ นี่ครับ เป็นแว่นขยาย แล้วก็เป็นมีดอย่างนี้ สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ แปด อันนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ นี่วางนี้อ่าเนาะ ต่อไปก็คือเป็นเหรียญ action นะครับ ซึ่งจะเป็นเหมือนเหรียญนะครับสองหน้านะครับผมก็คือจะมีการ์ด action นี่อย่างนี้เป็น wild card นะครับผม อันนี้เป็นหมุน อ่า หมุนแผนที่ หมุนแผนนะ หมุนแผ่น แล้วก็อันนี้เป็นการสำรวจนะครับ สำรวจผู้ต้องหา นี่มิสเตอร์โฮมนะครับ นี่วัตสัน เจ้าหมาน้อยโทบี้ แล้วก็สุดท้ายคือสลับการ์ดแล้วก็หมุนนะครับมา แต่เรื่อง อ่า เรื่องกฎกติกาเดี๋ยวเราไว้ดูคลิปหน้าครับ และก็สุดท้ายนะครับก็คือโทเค็นของตัวละคร ซึ่งก็คือเชอร์ล็อกโฮมวัตสัน แล้วก็เจ้าหมาน้อยโทบี้นะครับผม อืมเอาละครับ เราดูถึง component ต่างๆ แล้ว แล้วก็ดูถึงธีมเกมเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็คือ Objective นะครับ Objective ของเกมเนี่ย ที่เราต้องการก็คือคนนะครับ คนที่เป็นโฮมนะครับ ก็มีหน้าที่ไล่ล่านะครับ ต้องตัดผู้ต้องสงสัยออกให้หมดจนกระทั่งเหลือแค่คนเดียว คนเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เป็นผู้ต้องหาหรือเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์นั่นเองนะครับผม ส่วนแจ็คเดอะริปเปอร์ก็มีหน้าที่หน้าที่เดียวเท่านั้นครับผมก็คือหนีหนียังไงก็ได้ครับ ไม่ให้เชอร์ล็อกโฮมนะครับ ตามจนจะตามเราได้นะครับ ก็คือตัว timer ตัวนี้มันตัวบอกเวลานะครับ ตั้งแต่หนึ่งจนถึงแปดเนี่ยครับ ก็คือรุ่งอรุณโผล่ใหม่รุ่งเช้าวันใหม่โผล่มาก็หนีวสันต์เอ้ยหนีพวกโฮมนักสืบได้นะครับผม ส่วนโฮมก็มีหน้าที่ต้องจับให้ได้ก่อนนะครับ ที่จะอ่าที่เจ้าแจ็คเดอะริปเปอร์จะหนีเนาะ ซึ่งไอ้วิธีดูแพ้ชนะมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ นี่ครับมันจะมีนาฬิกาอยู่นะครับผม นาฬิกาทรายตัวนี้นะครับเป็นตัวสำคัญเลย ถ้าเกิดตัวฝั่งแจ็คเดอะริปเปอร์สามารถสะสมนาฬิกาทรายได้ครบหกอันนะครับผม ก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ แต่ในขณะที่ถ้าเกิดว่าอ่าถ้าเกิดฝั่งของโฮมนะครับ สามารถตัดผู้ต้องหาในนี้นะครับ จนเหลือแค่คนเดียวนะครับ ก็จะเป็นผู้ชนะได้เช่นเดียวกันนะครับ แหมรับรองว่าเกมสำหรับเชอร์ล็อกโฮมแล้วก็ต้องใช้หัวคิดกันระเบิดระเบ้อเลยทีเดียว แต่ว่าวิธีเล่นนั้นจะเป็นยังไงเนี่ย ยังไงติดตามต่อคลิปหน้านะครับผม ผมจะแบบฉายให้หมดเปลือกเล่าให้ละเอียดเลย รับรองเล่นกันสนุกสนานน่าดูเลยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ